สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับ วันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนะครับสิ่งจำเป็นนะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะเรียนกันในส่วนของความหมายนะครับของสินค้าและบริการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสินค้าเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับ บริการ คืออะไรนะครับเดี๋ยวในชีวิตประจำวันนะครับของเราหรือว่าของนักเรียนนั้นนะครับ นักเรียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง ใช้สิ่งของนะครับเครื่องมือต่างๆใช่ไหมครับในการดำเนินชีวิต เหมือนที่นักเรียนกำลังนั่งเรียนกับคุณครูอยู่เนี่ยนักเรียนก็ จำเป็นใช่ไหมครับที่จะต้องใช้ สิ่งหรือว่าวัสดุนะครับที่เอามาเพื่อนั่งเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ อันไหนนะครับเรียกว่าสินค้าอันไหนเรียกว่าบริการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้นะครับตัวอย่างนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็จะมีอาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยนะครับยารักษาโรคนะครับผมและสิ่งของอื่นๆนะครับ ถามว่านอกจากสิ่งของนะครับที่จับต้องได้แล้วอย่างอื่นเรา ต้องใช้ด้วยไหมนะครับเราก็ยังต้องใช้อยู่นะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าบริการนะครับ ก็อย่างเช่นนักเรียนใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนใช้ไฟฟ้านะครับ ถามว่าที่เราใช้สิ่งของนะครับหรือบริการเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ นักเรียนก็เพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสะดวกสบายใช่ไหมให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้น เรียบร้อยใช่ไหมเป็นระเบียบ นะครับ ให้มันสะดวกปลอดภัยนะครับในการดำเนินชีวิตของนักเรียน นะครับ เรามาดูที่คำแรกนะครับนักเรียนคำแรกคือคำว่า สินค้านะครับ สินค้าเนี่ยครับ สินค้าหมายถึงอะไรนักเรียน หมายถึงอะไรนะครับ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะครับควบคู่นะครับไปกับครูได้เลยนะครับ อยู่ในหน้าที่79นะครับหน้าที่79นะครับ แล้วก็หน้าที่80นะครับ สองหน้านะครับวันนี้นะครับ สินค้านะครับหมายถึงนะครับสิ่งของต่างๆนะครับ ที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เสื้อผ้านะครับ ดินสอ กระดาษรองเท้า กระเป๋า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน นะครับเดี๋ยวนักเรียนดูในรูปนี้นะครับ สินค้านะครับ สินค้าเนี่ยครับ รูปนี้คืออะไรครับนักเรียนรูปนี้ เสื้อผ้าใช่ไหมครับรูปนี้แหละครับ คืออะไรครับ ยางลบนะครับเยี่ยมมาก รูปนี้แหละครับคืออะไรครับ สบู่ใช่ไหมอันนี้คืออะไรครับ ดินสออันนี้คืออะไรครับนักเรียน รองเท้านะครับอันนี้ก็เป็นอาหารนะครับอันนี้ยาสีฟันนะครับอันนี้เป็น กระเป๋านะครับ สิ่งของเหล่านี้นะครับ จัดอยู่นะครับเรา เรียกว่ามันเป็นสินค้านะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูต่อนะครับที่คำว่า บริการ นะครับคำว่าบริการ เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่เกิดจากมนุษย์นะครับ เพื่อให้นะครับผู้ที่รับบริการเนี่ยนะครับเกิดความพึงพอใจนะครับหรือความ สะดวกสบายนะครับอย่างเช่น บริการตัดผมนะครับบริการสอนหนังสือนะครับบริการยารักษาโรคนะครับบริการรักษาความปลอดภัยใช่ไหม บริการ ซักอบรีดต่างๆนะครับก็ บริการเหล่านี้มันจะช่วยให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับถามว่าเราได้มาฟรีๆไหมนะครับเราได้มาฟรีๆไหมครับ ไม่ฟรีนะครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับเราต้องเอาเงินไปแลกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รูปนะครับ รูปสีรูปนี้นะครับอันนี้คือบริการอะไรครับ อันนี้คือ บริการอะไรนะครับบริการการ เดินทางนะครับ รถเมล์นะครับรถสองแถวนะครับรถบัสนะครับ หรือว่าจะโดยสารโดย เครื่องบินได้ไหมได้นะครับเป็นบริการการเดินทางเหมือนกันเยี่ยมมากนะครับ ถัดมานะครับดูรูปนี้นะครับ บริการสอนหนังสือใช่ไหมครับ เหมือนที่ครูกำลังทำอยู่นะครับตอนนี้ ถัดมานะครับ อันนี้รูปนี้คืออะไรครับ อันนี้เป็นใครครับเป็นใคร คุณหมอใช่ไหมคุณหมอบริการอะไร เยี่ยมนะครับบริการรักษา โรค นะครับ อันนี้ นะครับบริการอะไรครับนักเรียน บริการตัดผมนะครับ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวครูขอสรุปนิดนึงนะครับ สิ่งที่นักเรียนนะครับจะต้อง เจอในชีวิตประจำวันของเรานะครับ มันก็จะมี สินค้านะครับ แล้วก็ บริการนะครับ สินค้ากับบริการเนี่ยนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่า สินค้าเนี่ยมันจับต้องได้ไหม จับต้องได้ไหมครับ สินค้าเนี่ยจับต้องได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเยี่ยมนะครับ สินค้าจับต้องได้นะครับ บริการ นะครับ จับต้องได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เยี่ยม แต่บริการเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายนะครับ ให้เราพึงพอใจนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ สองสิ่งนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ใช้ประโยชน์นะครับ ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อให้การดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับ มันสะดวกนะครับ ง่ายนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวอย่างมันก็เหมือนเมื่อกี้มีดินสอใช่ไหมปากกา กระดาษนะครับ สบู่แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ได้ไหมครับ และนะครับที่ครูได้ถามเอาไว้ในตอนต้นเมื่อกี้นะครับ ถ้าหากนะครับที่นักเรียนกำลังนั่งเรียนอยู่เนี่ยนักเรียนดูผ่านคอมนะครับ ดูผ่านแท็บเล็ตดูผ่านมือถือ นะครับ ไอสิ่งของเหล่านี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นสินค้าหรือบริการ ติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็น สินค้านะครับ แต่การที่นักเรียนจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ นักเรียนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับ อินเทอร์เน็ตเป็นสินค้าหรือบริการติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมเยี่ยมนะครับ เป็นบริการนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ครูนะครับ จะฝากการบ้านเอาไว้ที่ ด้านล่างนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำนะครับ และนะครับที่เพิ่มเติมนะครับสำหรับในคาบนี้ จะมีนะครับเป็นใบงานนะครับนักเรียน เห็นไหมครับจะเป็นใบงานนะครับ ตอนนี้เราเรียนนะครับกันมาถึงสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับ เราเรียนกันมาถึงสัปดาห์ที่ 9 แล้วนะครับตบมือกับตัวเองนะครับนักเรียน นะครับ และนะครับตัวใบงานนี้นะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้นนะครับของนักเรียนนะครับ จะเป็นคนส่งให้นักเรียนเองนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำใบงานนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ นักเรียนนักเรียนอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะครับ และหลังจากที่นักเรียนทำเสร็จนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย เก็บเอาไว้นะครับให้เรียบร้อย แล้วให้นำมาส่งคุณครูนะครับ ในวันที่ เราเปิดภาคเรียนในวันที่เรามาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับในวันที่เรามาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งนะครับก็ต้องรอประกาศก่อนนะครับ ว่าเราจะมาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับ กันวันไหนนะครับ และนะครับก่อนจะจบนะครับ ครูขอฝากให้นักเรียนนะครับรักษาสุขภาพนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ ตอนนี้นะครับโควิดนะครับก็ยังมีจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับที่ตัวเลขนะครับก็ยังสูงอยู่นะครับ ขอให้ยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ